สวัสดีครับ พบกับ Facebook Live นะครับ กับผมนะครับกิตพลเดชวิสัยในรายการกิจชีวิตกลับด้าน แล้วก็ในช่อง YouTube นะครับกิจโพสต์ชาแนล นะครับวันนี้เราก็ต้องมา ฟังนะครับเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้นะครับ ก็คือประวัติของ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่นะครับ ในการที่เธอได้ตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้แต่ละคน ที่ได้มานะครับ เมื่อปีก่อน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 นั้น ก็เป็น ผู้หญิงนะครับ ซึ่ง มีความรู้ความสามารถทั้งสิ้นนะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ในประกวดครั้งที่ผ่านมานะครับ ผู้เข้าประกวดทุกคนนะครับ เมื่อผมได้เข้าไปฟังนะครับ เข้าไปชมแล้ว จะรู้ว่าผู้หญิงสมัยนี้ ไม่ใช่สวยแล้วโง่นะครับ ในอดีตนี้คนก็จะโจมตีจะต่อว่านะครับ ว่าผู้หญิงซึ่งเป็นประกวดนางงามนั้น จะไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้ไปดูสิครับโคตรฉลาดเลย ขยันสุดๆ ฉลาดโคตรสุดๆเลยนะครับ อย่างเช่นน้องคนนี้นะครับ ซึ่งที่ผมอยากจะเล่า ให้ฟังก็คือน้องคนนี้มีประวัติที่ไม่เหมือนใครนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะเด็กนะครับ ทุกคนที่ได้ฟัง ว่าเธอนั้น เป็นใครมาจากไหน นะครับ และอนาคตจะเป็นอย่างไร น้องคนนี้ก็ชื่ออันนานะครับ เสืองามเอี่ยมนะครับ ซึ่งในการประกวด วันที่ สามสิบ เมื่อวานนี้นะครับ ก็ประกาศผลออกออกมาแล้วนะครับ เธอเป็น มันเป็นการประกวดที่สาวงามที่เข้ารอบทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน นะครับ และ เธอก็ได้ มงกุฎใบคองนะครับ เธออายุ ยี่สิบสาม ปีครับ จบการศึกษาคณะศิลปศาสตร์ และคณะวิทยาและคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ เธอสามารถ สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทำที่ทำตามความฝันได้นะครับ โดยเธอมีความฝันว่าเธอจะเป็นแอร์โฮสเตสครับ เพราะเธอรักในอาชีพรักในการบริการนะครับ เธอ ใครก็ฝันได้ครับที่จะเป็นแอร์โฮสเตส ใครก็จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งได้นะครับ ถ้ามีความตั้งใจ และมีความฉลาดในการเรียนนะครับ แต่จะมีสักกี่คนนะครับที่ชีวิตอยู่กับขยะ เติบโตมากับขยะนะครับ เพราะว่าคุณพ่อเธอเป็นคนเก็บขยะครับ ส่วนคุณแม่เธอเป็นคนกวาดขยะครับ ก็มีทั้งพ่อทั้งแม่ ซึ่งทำงานเกี่ยวกับขยะนะครับ ของกทม ของเล่นทุกชิ้นนะครับที่เธอเอามาเล่นตอนเด็กๆนั้นก็เอามาจากขยะที่คุณพ่อคุณแม่เก็บมาและมาซ่อมให้เธอเล่น เธอจะใช้ชีวิตแบบนี้นะครับตอนเด็กๆเธอไม่กล้าที่จะบอกใครว่าพ่อแม่ทำงานอะไรนะครับแต่เมื่อเธอโตขึ้นเธอถึงได้รู้ว่าอาชีพของพ่อแม่เธอนั้นเป็นอาชีพที่มีเกียรติถ้าไม่มีคนเก็บขยะแล้วบ้านเมืองจะอยู่กันยังไงฉละก็คงจะล้นเมืองนะครับเธอใช้มุมมองในทางที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเธอโดยเธอไม่อายใครว่าพ่อแม่เป็นคนเก็บขยะนอกจากนั้นนะครับเธอยังไปอยู่กับทวดคุณซึ่งเนื่องจากว่าพ่อเธอติดเหล้านะครับแล้วก็ต้องทำงานการเก็บขยะที่ทำงานหนักนะครับทำงานเป็นกะแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็ก็ไม่มีเวลาที่จะพาเธอไปเที่ยวเล่นนะครับการที่จะพาเธอไปเที่ยวเล่นก็คือเธอก็ได้นั่งรถขยะไปกับพ่อคุณทวดก็เลยเห็นว่ามันท่าจะไม่ดีแล้วนะครับพ่อก็ติดเหล้าด้วยก็เลยนำมาอยู่ที่วัดคุณทวดเป็นแม่ชีครับเธอก็อยู่วัดมาตั้งแต่เด็กๆจนเธอสามารถในความสามารถพิเศษของเธอที่เธอกรอกไปในประวัติของเธอก็คือการตำหมากซึ่งเป็นความสามารถพิเศษซึ่งไม่เคยได้ยินนะครับว่าใครมีใครมีคือการตำหมากเพราะเธอต้องตำหมากให้คุณทวดกินแล้วเธอก็กินด้วยนะครับและความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือสวดชินบัญชรได้โดยไม่ต้องอ่านซึ่งชินบัญชรนั้นยาวมากๆนะครับแล้วก็สวดยากมากเธอสวดได้นี่ก็คือความสามารถพิเศษของเธอ เธอก็เป็น เป็นสายประกวดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเธอก็สวยสูงหุ่นดีก็เดินสายประกวดนะครับ ประกวดนางสาวไทยประกวด นางสาวถิ่นไทยงามนะครับ ประกวด อะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ที่หนึ่งสักทีนะครับ ก็มีบางบางอันก็ได้ที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ได้ไปทำงานนะครับ เป็นนางแบบไป เป็นดารานะครับ แล้วก็ทำหลายๆอย่างในวงการบันเทิง แต่เธอก็ไม่ได้ดังทะลุฟ้า ไม่ได้โดดเด่นนะครับ แต่ก็มีงาน ทำ ในการประทังชีวิต แล้วก็เป้าหมายของเธอ ก็ต้องการที่ จะให้เธอ ประสบความสำเร็จในอาชีพดารา พอเธอเข้ามาประกวดนะครับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง นั้นนะครับ เธอก็ตั้งใจดีตั้งใจจริงมากๆเลยนะครับ เธอแสดงความกล้าหาญชาญชัยนะครับ ในการตอบคำถาม หลายต่อคำถาม หลายต่อหลายคำถามนะครับ มันมีหลายรอบนะครับ การประกวด แต่ละรอบนะครับ เธอก็ตอบคำถามได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นกันเอง เป็นตัวของตัวเองมากๆเลยนะครับ ในคำถามเกี่ยวกับ ภาษาอังกฤษนะครับ ก็มี มีคนหนึ่งนะว่ามีหลายคนนั่งเรียงกันก็ถามเธอว่าการที่จะก้าวสู่ต่อไปนะครับ ไปประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสอง ในภาษาอังกฤษก็ต้องสำคัญมาก ก็ได้ข่าวว่าเธอก็พอจะได้บ้างก็เลยอยากจะฟังสดๆ เธอก็พูดภาษาอังกฤษ ให้ฟังในห้องประชุมนั้นนะครับ เธอก็พูดก็ยัง สำเนียงอะไรก็ยังไม่ได้นะครับ accent อะไรก็ยังไม่พร้อมและเธอก็บอกว่า เธอรู้ตัวว่าเธอยังไม่ได้ แต่เธอสามารถพัฒนาได้ แต่เธออยากจะบอกทุกคนว่าเธอมีความกล้า เมื่อเธอมีความกล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษ ก็ขอให้ มั่นใจว่า เธอจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นก็คือ สิ่งที่ เธอตอบก็รู้สึกว่าฉะฉาน แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับ แม้คำถามบางคำถามเธอก็ตอบตอบไม่ตรงคำถามนะครับ นี่คือปัญหาของทุกคนนะครับ ไม่ใช่ปัญหาของนางงาม ปัญหาของนักการเมือง ปัญหาของ ทุกวงการนะครับ ในการตอบไม่ทำตรงคำถามนะครับ อย่างเช่น เขาถามเธอว่า ไอ้ข้อพิเศษเนี่ยไอ้เรื่อง ความสามารถพิเศษในเรื่อง ชินบัญชรนะคือมีอะไรเธอก็ไม่ได้บอกหรอกครับเธอก็พูดว่าการสวดมนต์นั้นดียังไงอะไรไงแต่ก็ไม่ได้บอกว่าที่เป็นความสามารถพิเศษมันยากมันยาว อะไรทำนี้เพราะคนถามเขาไม่มีความรู้คนที่ไม่เคยอยู่ในวงการนี้นะครับ เขาไม่รู้หรอกว่าชินบัญชรคืออะไร แอนนาก็ไม่ได้ตอบเหมือนกับว่าจะถามหน่อยเทคนิคของตามการตำหมากแอนนาก็ไม่ได้ตอบแต่แอนนาก็ตอบรวมไปว่า ต้องตำหมากให้คุณทวดกิน นะครับหลายเรื่องตอบไม่ตรงคำถามแล้วก็มาคำถามล่าสุดนะครับในรอบสุดท้าย เขาก็ถามว่า พิธีกรถามว่านั้นอันนั้นเป็นเรื่องเป็นราวไอ้ที่ผมเล่านี้เขาถามแบบกันเอง แต่บนเวทีนั้นเป็นเรื่องเป็นราวคำถามก็คือว่า ถ้าจะหยอดกล่องบริจาคเนี่ยก็จะมี บริจาคให้กับ สาธารณสุข บริจาคให้กับ สิ่งแวดล้อม แล้วก็บริจาคให้กับการศึกษาเนี่ยเธอ จะบริจาคกล่องไหนให้บริจาคได้กล่องเดียว แต่เธอตอบคำถามได้ดีมากนะครับก็คือ จริงๆจะตอบคำถามไหนก็ได้ไม่ว่าจะสาธารณสุขไม่ว่าจะสิ่งแวดล้อมไม่ว่าการศึกษาตอบคำถามไหนก็ได้ ไม่มีถูกไม่มีผิดแต่เธอตอบว่าการศึกษาแล้วแกก็โยงไปว่าเพราะว่าถ้า ทุกคนมีการศึกษาแล้ว มันก็จะได้รู้เรื่อง แกไม่ได้บอกสาธารณสุขแกบอกเรื่องสาธารณะจริงๆมันสาธารณสุข อาจจะประมาทได้รู้เรื่องสาธารณะก็คือสาธารณสุขเนี่ยได้รู้เรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะการศึกษานี่สำคัญที่สุดสามารถจะทำให้เด็กและเยาวชน เติบโตนะครับและเรียกร้องให้ ทุกคนเนี่ยเข้ามาสนใจ ให้ความสำคัญกับการศึกษานั่นก็เป็นคำตอบ ที่ดีมากๆของแอนนานะครับ ที่ผมมาเล่ามาเล่าก็อยากจะบอกว่า คือการต่อสู้ของเธอไม่ใช่มาตรงนี้จะได้ง่ายๆนะครับ แล้วแกท่านแกก็เปรียบตัวเองเหมือนเปรียบตัวเองเหมือนกับดอกบัวครับ เหมือนกับดอกบัวแม้จะเกิดในตมนะครับก็ สวยสง่าเมื่อพอโผล่พ้นผิวน้ำ อย่ายึดมั่นว่าเราเกิดมาจากอะไรแต่จงยึดมั่น ว่าเราเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง อย่างไร นะครับ ว่าเราเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ นะครับนั่นก็คือ คือนิยามของเธอนะครับผมฟังแล้วผมก็เห็นภาพเลย ถ้าเราดูภายนอกนะครับเราเห็นเธอตามท้องถนนหรือเห็นเธอในวงการบันเทิงนะครับเราก็คิดว่าเธอเป็นคุณหนู เพราะเธอสวยสง่ามีความมั่นใจในตัวเองสูง นะครับก็คงจะเกิดใน ฐานะตระกูลที่ดีฐานะที่ดีแต่ปรากฏว่าพอเลือกล้วงลงไป แล้วถึงรู้ว่า เธอนั้นเป็นยอดนักสู้เลยทีเดียว นะครับ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ตั้งแต่เรียนหนังสือจนจบปริญญาตรี เกษตรด้วยนะครับ จนได้มาเป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ขอให้เธอประสบความสำเร็จนะครับในการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ขอให้เธอประสบความสำเร็จในวงการ ภาพยนตร์ ละคร นะครับและขอให้เธอ ระลึกถึง ความเป็นตัวของตัวเองกำพืชของตัวเองอยู่เสมอๆเมื่อเธอ ได้มีตำแหน่ง ได้มีอาชีพ ได้มีชื่อเสียงแล้วก็ขอให้กลับไป ช่วยเหลือเยาวชน แบบเธอ ที่ยังต้องการโอกาสอยู่ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตาม การไลฟ์ของผมนะครับผมจะไลฟ์ทุกวันนะครับ วันละสองครั้งนะครับช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ ช่วงเช้ามืดนะครับ จะปล่อยคลิป มุมมองของกิจนะครับ แล้วก็ช่วงค่ำนะครับจะปล่อยคลิปกิจมูเตลู นะครับ ก็จะมี วันละสี่คลิปนะครับในช่องกิจโพสต์ชาแนล ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป นะครับและรายการ เชฟไลฟ์บายกิจรายการไปไหนไปกันนะครับก็จะออกคลิปเป็นระยะระยะนะครับ จะทำให้เต็มที่เลย ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับใครอยากฟังเรื่องอะไรนะครับให้วิพากษ์วิจารณ์ใครก็ inbox เข้ามาหาผมนะครับ ได้นะครับและใครที่ช่วยจะช่วยจะร่วมสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาขนาดเท่า คนจริงนะครับ ที่วัดราชบุรพิษณุโลกข้างเจดีย์พันปีหันหน้าสู่แม่น้ำน่านนะครับ พันบาทขึ้นไปก็จะมีชื่อนามสกุล เขียนไว้ที่ฐานนะครับหรือจะเช่าองค์ปู่แม่ย่าเช่าองค์พญานาคเช่า พระนางพญานะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า บาท inbox มาได้นะครับใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม นะครับตอนนี้ยอดก็ เจ็ดหมื่น หนึ่งพันหกร้อย คนแล้วนะครับก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากขอบคุณเป็นอย่างสูงถือว่าทุกท่านมีบุญคุณกับผม ทั้งสิ้นนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับจะพยายาม นำเสนอสิ่งที่ดีๆและเป็นประโยชน์ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี